ในบทนี้เราจะมาดูการใช้โปรแกรม Blender นะครับ Blender ในการ ซ่อมแซมไฟล์งานของเรานะครับ หรือไม่ก็ ปรับแต่งไฟล์งานโมเดลของเรานะครับ ในที่นี้เราจะลอง ปรับแต่ง ตัวม้านะครับ บางครั้งโมเดลที่เราโหลดมานะครับ มันก็จะมี อะไรที่แบบมีตำหนินิดหน่อยแล้วเราอยากจะปรับแต่งมันนะครับหรือไม่ก็โมเดลที่เรา fix มานะครับ มันมีจุดที่ ไม่สวยงามนะครับ โอเคเดี๋ยวลองดูไฟล์นี้นะครับ Import ไฟล์เข้ามาครับโดยการลากใส่โปรแกรมได้เลยนะครับหรือจะไปที่เมนู Import ก็แล้วแต่ ตอนนี้เราได้ไฟล์งานมาแล้วนะครับเราอยากจะแก้ไขสักนิดหน่อยนะครับ บางจุดนะครับที่เป็นจุดข้อบกพร่องนะครับเราจะไปใช้เมนูตัวนี้นะครับ Sculpt นะอ่าตัวนี้ ในการปรับแต่ง ในเมนูนี้ก็จะมีให้เลือกเครื่องมือเยอะเลยนะครับทุกท่านลองเลือกแต่ละเครื่องมือนะครับลองใช้ดูนะครับอ่าส่วนผมจะลอง ใช้ตัวนี้นะฮะวิธีปรับขยายแปลงนะครับให้ขยายด้านบนนี้นะฮะนี่นะ ตรงจุดนี้เลยนะครับ หรือจะกดคีย์ลัดนะครับตรงบอใบไม้กับลอลิงนะฮะตัวนี้จะเป็นการปรับ smooth แบบนี้ฮะ แบบนี้นะฮะ เป็นการปรับนะฮะเป็นการปรับ บางครั้ง โมเดลเรามาจะมี polygon เยอะเกินนะฮะ เราก็ใช้ตัวนี้ฮะในการปรับ smooth นะฮะแบบนี้นะฮะ ก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับในโหมดนี้ มีให้เลือกใช้เยอะแยะเลยนะครับหรือบางครั้งเราอยากจะได้เส้นคมๆนะจุดนี้นะฮะนะฮะ เราก็ปรับได้เลยนะอยากได้หลุมลึกๆคมๆแบบนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับเนี่ยนะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับทุกท่านจะต้องไป หัดใช้นะครับเครื่องมือพวกนี้เองนะแบบนี้เลยนะอ่า นะหรืออยากได้ตรงนี้นูนๆให้นูนกว่านี้นะฮะ เราก็จะไปเลือกเครื่องมือตัวนี้เนี่ย มันก็จะนูนเป็นสัน อ่าตัวนี้แล้วแต่เราจะนำมาปรับใช้นะครับแบบนี้เลย นี่คือการใช้เครื่องมือของโปรแกรม Blender นะครับ ในการปรับรูปแบบรูปทรงอ่าต้องการปรับหางม้าใช่ไหมฮะ เราก็จะมาใช้เครื่องมือตัวนี้นะฮะเนี่ย ในการบิดมันนะ อ่าเราก็บิดตัว Object ของเราได้เลยแบบนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเครื่องมือทั้งหมดนี้ลองไปเล่นดูกันเองนะครับ